พอเรามาเป็นแบบนี้ตอนแรกๆก็โอ้โหคนด่าเราเหมือนกับแหมด่าอย่างเมามันเลยว่างั้นเถอะ ไอ้เราก็ฟังอย่างเมามันเลยเอามึงด่ามา ด่าก็ฟัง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 มาเรื่อยก็จนเขาหยุดด่า เดี๋ยวนี้เหลือด่าอยู่หรือเปล่าไม่ได้ไปดูหลายวันแล้ว แต่ถ้าเขาด่าอยู่อ่ะให้ด่าอยู่ไหมเอาเขาด่าเว้ยแม้ไม่ให้ด่าเขาก็ด่า ก็ด่าไม่เป็นไร ด่าไหม ด่าเท่าไหร่ก็ตามไม่เป็นไรอะเรา เมื่อก่อนลูกศิษย์พากันโกรธกันเครียดพากันโอ้อย่างนั้นอย่างนี้พอเราบอกว่าพระพุทธเจ้าโดนด่าพระอานนท์ชวนหนีไม่เห็นท่านหนี แล้วท่านก็ไม่ได้ไปบอกว่าให้พวกนั้นหยุดด่า เขาก็ด่าของเขาแล้วเขาก็หยุดเอาเองเขาเมื่อสิ้นวาระ อันนี้เขาผูกขาดด่าไว้ก็มีนะนี่ คำไหนที่คนเขาด่ากันในโลกนี้ผมขอผูกขาดด่าพระเกษมตลอดก็ ก็ แต่เราไม่ได้ผูกขาดฟัง คือไม่ต้องฟังก็ได้ เพราะถ้าไปผูกขาดฟังมันต้องระลึกเอาเองอะ <coughs> ว่าเขาด่าอะไรมันต้องระลึกเอาเอง แต่ไม่ผูกขาดฟังก็ รู้แต่ว่าเออเขาผูกขาดด่าไว้ก็รู้แค่นั้นก็พอไม่ยาก <coughs> ส่วนเราก็ผูกขาดที่นี่ เราก็ผูกขาดอย่างขยันขันแข็งของเราเหมือนกันเนี่ย อ้าวเขาผูกขาดการด่าเราก็ขอผูกขาดเหมือนกันว่ะผูกขาดไม่อาฆาตไม่เครียดไม่แค้นแล้วแต่เขาจะด่า ก็ผูกขาดเหมือนกัน ผูกขาดแบบขาดลอยเลยนี่ <laughs> ไม่ไปมีอะไรต่อกับเขาอีกต่อไป